ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งตลอดเลย
เอาไหมเนี่ย หยิบเทื่อละเส้นเนี่ย กินเลย สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้า มากินตำบักหุ่งจ้าพี่น้อง นี่เถ้าแก่ก็มาแล้วเด้ กินกับเนื้อเสือจ้าพี่น้อง เนื้อย่าง ผักกาดกรอบ ข้าวเหนียวจ้า มากินนำกันเลย <laughs> กินข้าว ฮะ กินกับตำบักหุ่งจ้ะ มากินตำบักหุ่ง เอา เข้าคลิปมา มานั่ง มา
เราจะเข้าคลิปด้วย
อ่ะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ อ่ะ กินย่างเนื้อ หลานๆ พี่น้อง กินไหมคะ มา
ตัดออกได้นะ
อ่ะ กินเลย กินนะ กินนะ เนี่ย ย่าง
เผ็ดหมดแล้วเหรอ
อันนี้เผ็ด อันนี้ไม่เผ็ดค่ะ เอาเลยค่ะ หลานๆ เอาข้าวเหนียวไหมครับ เอา
นี่มันวิดีโอหรือเปล่า
วิดีโอ
มันคลิปวิดีโอหรือเปล่า
อ่ะ นั่งกิน นั่งกิน
กินเป็นนี่เลย กินเป็นกระต่าย
ฮ้อนนะ ฮ้อนนะ
นี่นั่งยองๆ กินไปหมดนี่เลย
อ่ะ
กินหมดเหรอ
กินเลย เฮียกินละ ไม่หมด เฮียกินไหม นี่ เนื้อย่าง
กินใบไม้
จะกินใบไม้
<laughs>
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งตลอดเลย
อันนี้เนื้อย่าง
เมื่อ
กี้ไปกินไอ้นี่มา ตำไอ้เนี่ย ตำไหล คอหมูย่าง อร่อยดี นี่นะ วันดี
ดูหลานเขาพี่น้อง หลานสาว แซ่บบ่ กินเลย กินเลย เอาไหมเนี่ย หยิบเทื่อละเส้นเนี่ย กินเลย อ่ะ เนี่ย ผัก เผ็ดนะ ลองผัด เผ็ดไหม ลองดู เป็นไง กรอบไหม เอา เนื้อย่างเนาะ ลองกินดู เป็นไง นาน
อร่อย
อร่อย กิน กิน กินเลย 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 เห็นไหม บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมา ฮู้ว่าตำบ่เผ็ดละ อันนี้เผ็ด กินผัก กินแล้ว น้องพานหยิบเอาเลย เนี่ย
มาเอารถอ่ะ พี่หลิงเนี่ยพี่หลิงมาเอา
หิวข้าว
พี่หลิงมาเอารถ ตกเยอะเลย
เอาละ
เยอะเลยอ่ะ
เอาไม่ทิ้งเลยทิ้งเลยเอามา เนี่ยกรอบมากเลยนะผัก
น้ำกระเด็นใส่หนูอะ
ฮะ
น้ำกระเด็น
น้ำกระเด็น
ใช่
ไม่ใช่น้ำมะฮุ่งนะ ยำมานี่ไม่เห็นหนูหรอกเออยำมาหนึ่ง
ดูดิแล้วเป็นเสื้อเป็นแผ่นเลย
เนี่ยเอาเลย หยิบเอาหยิบเอา
ไม่อยู่
หยิบอยู่
เจ๊ไม่ยอมปิดประตู
ฮ้อนปะ ร้อนปะ ร้อนไหม
ร้อนหรอวะ
ไม่ร้อน หยิบเอาเลยเนื้อ ผัก พอแล้วเหรอ
ผัก
เอาเลย เจ้าคือบอกกินตำมะฮุ่ง
ไม่ชอบกินผัก
กินแต่ผักเลย
ชอบกินอันนี้
เบคอสเหรอ
ใช่
ผักสลัดคอส
ใช่หนูชอบกินเลย
กรอบมากนะกรอบไหมขมไหม
ขมแต่อร่อยอยู่
หวานๆเนาะ
อร่อย
มาพี่น้องมากินตำมะฮุ่ง กับร้านเช้านี่ กินแต่ผักเพิ่นน่ะกินตำมะฮุ่งบ่ได้ เพิ่น หยิบเอาเลยเนาะ เพิ่นว่าแข็ง <laughs> เดี๋ยวมันได้กินเลย กินแล้วป่ะ โอ้โหออกขมๆป่ะ ทิ้งเลยค่ะทิ้งเลยอ่ะอิ่มหรือยังอิ่มยังโอเคสวัสดีก่อนสวัสดี โอเค <laughs> คอยก็อิ่มคือกันแบบนี้เอาไว้ให้เพื่อนกลัว กินแต่น้ำเจ้าของเลยมันเนี่ย คือขมแต่จ้า เผ็ดมากเลย เผ็ด ไม่หมดหรอก เผ็ดมากเลย อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง เอา ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้เนาะ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยจ้ะพี่น้อง ก็ขอสวัสดีจ้า ไปละ บ๊ายบาย